สวัสดีครับผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็อยู่ที่ เมืองอูบุดนะครับ มาบนเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับก็มา ดูโชว์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองนะครับก็จะมีการแสดงหลายอย่างนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมาชมกันนะครับที่นี่ก็จะมีโชว์ นะฮะหลายที่นะครับก็คือมีสถานที่แสดงโชว์หลายที่แล้วก็แต่ละที่จะมีที่นั่งเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ล้อมวงอยู่กับ เวทีการแสดงซึ่งจะมีอยู่หน้าวัดบ้างหน้าอะไรบ้างนะครับแล้วก็ จะเป็นลานกว้างนะฮะกับการแสดงครับ ก็เดี๋ยว มาชมกันนะครับเดี๋ยวรอจังหวะนี้รอดูอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ย จะดูหลายๆที่ก็ได้แต่เขาไม่ได้มีแสดงทุกวันนะครับแล้วก็ จะอยู่กันคนละที่นะครับก็คือแสดงในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ
ครับตรงนี้ก็มาย้อนดูนะครับก่อนหน้านั้นก็คือผมก็มาถึงก่อนทุ่มหนึ่งนะฮะ มาที่ตรงสถานที่จัดแสดงนะครับเขาจะมีที่นั่งจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาก่อนเวลาเนี่ยเราก็จะเลือกที่นั่งที่ทำเลดีๆได้นะครับ ก็เราตั๋วให้เขาดูนะครับตั๋วเราจะฝากให้เกสต์เฮาส์ซื้อให้ก็ได้หรือเราจะซื้อเองก็ได้แต่ว่าขอให้ไปให้ถูกที่นะครับตอนนี้ก็มาชมการแสดงกันครับเขาจะออกตัวมาอย่างนี้ครับ